สวัสดีค่ะทุกคน ตุ๊กซ่าก็ยังพาทุกคนนะคะ อยู่กับท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าคุณพระนะคะ ได้เดินทางไปเยือนพื้นที่จังหวัดนครนายกนะคะ เพื่อไปปฏิบัติตามโครงการที่มีนะคะ ตรวจเยี่ยมโครงการแล้วก็ไปทำบุญนะคะ ที่วัดดงละครจังหวัดนครนายกด้วยนะคะและเป็นนี่ถ่ายมินิฮาร์ทนะคะ กับน้องๆนักเรียนคุณครูแล้วก็ประชาชนนะคะ ที่มารอต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดถึงประจำคืออะไรคะ คือดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่เจ้าคุณพระนำมาประดับผมนะนะคะ นั่นก็คือดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายกคือ <laughs> ดอกสุพรรณิกาค่ะ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครนายกนะคะ ดอกสุพรรณิกาหรือดอกฝ้ายคำค่ะ โดยถ้าใครที่เดินทางไปนครนายกนะคะ ใช้ถนนสายรังสิตนครนายก อำเภอองครักษ์นะคะ ก็จะมีความสดชื่นเป็นพิเศษนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ ต้นสุพรรณิกาต้นไม้ประจำจังหวัดนะคะที่ปลูกบนเกาะกลางถนนตลอดเส้นทางเข้าสู่เมืองนครนายกนะคะ ก็จะออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวนะคะ ในช่วงมกราถึงกุมภานี้นะคะ ดอกสุพรรณิกาหรือว่าดอกฝ้ายคำเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบสูง ห้าถึงสิบ เมตรค่ะ ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่งสีเหลืองนะคะ โดยจะผลัดใบออกจนหมดนะคะ เหลือเพียงดอกที่บานสะพรั่งนะคะ อวดความสวยงามของดอกสีเหลืองสดใสสร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้ขับรถในเส้นทางสายนี้นะคะ ปลูกทั่วไปค่ะในจังหวัดนครนายกนะคะ ที่โรงเรียนเตรียมทหารก็มีเยอะนะคะ สามารถเข้าไปชมได้นะจ๊ะทุกคนค่ะ ท่านเจ้าคุณพระน่ารักมากนะคะ โอ้ยดอกสุพรรณิกา คือตอนแรกก็มองก็สวยดี แต่เมื่อคุณพระนำมาประดับผมนะคะ สวยมาก สวยเป็นล้ำเป็นเหลือสวยแต่สวยวัดสวยคณะกระเจ้านะคะโอ้ย <laughs> รักเจ้าคุณพระนะคะ วันนี้ก็ชุดวันนี้ก็สวยมากนะคะ เป็นชุดออกสีเปลือกมังคุดนะคะ เสื้อเป็นสีกะปิกะปินิดนึงนะคะ ดูสิคะ โอ้ยดอกสุพรรณิกา หรือดอกฝ้ายคำ โอ้งามหลายเนาะ สวยมากค่ะ สวยสวยดูสิคะท่านเข้าใจเอามาประดับตกแต่งนะคะ ขอขอบคุณทีมงานนะคะ ช่างทำผมนะคะ แล้วก็คนที่ไปหาดอกสุพรรณิกามาให้ท่านนะคะ ช่างเป็น สวยงามเหลือเกิน โอ้ สร้างความสวยงามความบันเทิงใจให้ติดตามอยู่เสมอนะคะ น่ารักอ่ะ เรารักเจ้าคุณพระนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนทำดีนะคะ คนดีหนึ่งคนก็จะช่วยประเทศชาติให้เจริญได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หากินไม่มีเดือดร้อน